เห็นไหมคะนี่กี่ครั้งกี่ครั้งมันก็จะฟูขึ้นมาทุกครั้งเลยจ้ะเห็นไหม
อืม
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เขย่าไปเรื่อยๆ เขย่าจนกว่าข้างในมันจะกรอบนะคะ เขย่าแป๊บเดียวข้างในจะไม่กรอบข้างในมันจะเป็นไต มันจะเหนียวเหนียวเวลาเคี้ยวแล้วติดฟันที่ทุกคนบอกว่าแคบหมูไม่เหนียวนั่นแหละเพราะเขาเขย่าแป๊บเดียว ของเราเขย่านานนิดนึงนะคะใช้เวลานานนิดนึง
บอกเทคนิคทุกอย่างเลยนะครับร้านนี้
ใช่ค่ะ เทคนิคเยอะค่ะ กว่าจะได้เป็นแคบหมูที่อร่อยเด็ดจริงๆ เคล็ดลับเยอะ เห็นไหมคะเนี่ยมันจะกรอบขนาดนี้เลยค่ะ สีก็สวยเห็นไหมคะทุกคน
อืม
สีก็สะอาดด้วยเพราะน้ำมันเราใส
ครับ
จากสีขาวเราทอดให้เป็นแคบหมูที่สีเหลืองทองอะค่ะกำลังดีเลย เนี่ย พอเสียงเริ่มเงียบเห็นไหมคะทุกคนเจ้อ้อนเขย่าไปประมาณเกือบ3 นาทีนะคะ เนี่ยเสียงเริ่มเงียบแล้ว เสียงเริ่มเงียบแล้วก็ไล่น้ำมันได้เลย นี่เลยค่ะ
ให้
สวยงามเห็นไหมคะ
โอ้โหแบบกรอบฟูหลังจากลงไปคลิปที่แล้วอ่ะเขาถามว่าไอ้สูตรไล่น้ำมันเนี่ยพี่
อะไรนะคะ
ไอ้สูตรการไล่น้ำมันเนี่ยไปใช้กับการทอดอย่างอื่นได้ไหม
ได้หมดเลยจ้ะปลาก็ได้จ้ะ
ปลาก็ได้
มันได้หมดค่ะได้หมดเลยมันเป็นวิธีการไล่น้ำมันออกมาใช่
แล้วก็มีนะหนังไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย อ่า
น้ำมันที่มันอยู่ในตัวของไอ้พวกหมูพวกปลาเนี่ยค่ะพอใส่น้ำส้มปุ๊บฟองอากาศมันจะขึ้นมาใช่ไหมนั่นแหละคือน้ำมันมันจะออกจากพวกนั้นด้วย
ครับ อ๋อ
พวกหมูพวกปลาเนี่ยมันไม่อม
ทำให้ไม่อมน้ำมันนะครับ
ใช่ค่ะ
กรอบฟูไม่อมน้ำมัน
ได้หมดทุกอย่างทอดอะไรก็ได้
ครับ
เป็นการไล่น้ำมันได้หมด
อันนี้สูตรเด็ดเคล็ดลับจากร้านเจ้อ้อนแคบหมูนะครับ
เห็นไหมคะแคบหมูสวยๆจากร้านเจ้อ้อนแคบหมูจ้า อย่าลืมนะคะฝากร้านเจ้อ้อนแคบหมูสักหน่อยนะคะ ผ่านช่องทาง Facebook ก็ได้นะคะ Facebook พี่เองค่ะ
ส่วนตัวครับเจ้อ้อนแคบหมู
ใช่ค่ะ
และช่อง
เข้าไปกดดูได้ติดตามได้
ครับช่องทางการสั่งล่ะพี่สั่งซื้อ
ก็สั่งใน inbox ได้เลยค่ะในแชท
inbox ได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรแล้วก็พิกัดไว้ให้เนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ตลาดนานาเจริญ
พิกั ดก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะคะ
ครับเจ้อ้อนแคบหมูนะครับตลาดนานาเจริญลำลูกกาคลอง2นะครับปทุมธานีใครสนใจมาได้นะครับร้านนี้ถือว่าอร่อยเด็ดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณครับ
นี่ ครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็มาติดตามอีกนะเพราะว่าขายดีมากนะครับร้านนี้
<laughs>
เดี๋ยวเรามีร้านแกงใต้พี่อ้อนมีอะไรนะแกงใต้
ค่ะ ขนมจีน
ขนมจีน
ใช่ค่ะแกงใต้เขาคนลุมเหมือนกันนะคะ
ฮะนี่
แกงใต้คนลุม
คนลุมเชฟเบสนะครับสุดหล่อด้วยนะลูกชาย
คนลุม ใช่ค่ะ
โอเคคลิปนี้ไปก่อนครับพี่อ้อนขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณคร
ครับสัวัสดีครับ
บขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ